การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยไม่หยุดพักกลางวัน สถานที่ให้บริการเข้าถึงได้อย่างสะดวกด้วยรถสาธารณะและรถส่วนบุคคล มีป้ายบอกทางและจุดให้บริการอย่างชัดเจน ออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ จุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดบริการ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่และลูกค้า มีการกำหนดผู้รับผิดชอบและช่องทางการติดต่อให้เห็นเด่นชัด พื้นที่ใช้งานมีความสะดวกง่ายต่อการเอื้อมจับ จุดสำคัญหรือจุดอันตรายได้รับการออกแบบให้มองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล มีแสงสว่างเพียงพอตอบสนองทุกสิ่งอำนวยความสะดวกจากผลสำรวจความต้องการของลูกค้า ห้องสุขาสะอาด ถูกสุขอนามัย พร้อมให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรมด้วยระบบคิว มีจุดแรกรับ มีจุดประเมินความพึงพอใจ มีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่ แยกจุดสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่เหมาะสม และมีพื้นที่สีเขียว ร่มรื่น สวยงามตามธรรมชาติ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ได้จัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รับบริการ และออกแบบอาคารสถานที่ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ เราได้สำรวจความต้องการของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง โดยออกแบบแบบสอบถามครอบคลุมทุกประเด็นสำคัญ และได้วิเคราะห์ผลสำรวจเป็นประจำ เพื่อออกแบบการให้บริการ และตอบสนองความต้องการได้อย่างตรงจุด พร้อมนี้เรายังมีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบติดตามสถานะผู้รับบริการ โดยช่องทางดิจิทัลอีกด้วย อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการปรับปรุงการให้บริการ เราได้มีการติดตามปัญหาอุปสรรค มาปรับปรุงแก้ไขให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อผู้รับบริการ ในกรณีที่เกิดข้อร้องเรียนในพื้นที่ เราสามารถแก้ไขและยุติข้อร้องเรียนได้ไม่น้อยกว่า80%โดยทุกข้อร้องเรียนเราได้ดำเนินการตาม SLA อย่างเคร่งครัด พร้อมจัดทำองค์ความรู้หลังจากจัดการปัญหาข้อร้องเรียนแล้วเสร็จ ตลอดจนการติดตามปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้เรายังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน และการปรับปรุงงาน รวมถึงร่วมกันทบทวนระบบงาน เพื่อออกแบบระบบงานใหม่ ตลอดจนการสร้างนวัตกรรมในการให้บริการอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับในกรณีเกิดภาวะวิกฤต หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ เราได้มีการทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงาน พร้อมสร้างความเข้าใจร่วมกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน และสื่อสารไปยังผู้รับบริการ และกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ยังได้มีการวิเคราะห์ความต้องการด้านกำลังคนอย่างเหมาะสม เพื่อมีอัตรากำลังที่เพียงพอ และให้บริการได้อย่างไม่หยุดชะงัก พร้อมสร้างแรงจูงใจให้แก่บุคลากร โดยมีวิธีการและแนวทางในการพิจารณาสร้างแรงจูงใจ ตามความต้องการของแต่ละบุคคลที่อาจแตกต่างกันด้วยอายุหรือตำแหน่งอย่างเหมาะสม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานมีทักษะการให้บริการครอบคลุมรอบด้าน และยังสามารถริเริ่มพัฒนางานบริการ จนนำมาสู่การสร้างความประทับใจแก่ผู้รับบริการได้อย่างดีอีกด้วย เพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการ เรายังได้พัฒนาการบริการทุกด้านอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง มุ่งเน้นผู้รับบริการเป็นสำคัญ เช่น 1. ผลการดำเนินงาน PWA Always On ปีงบประมาณ 2566 ร้อยละ 65.85 2. นวัตกรรมเครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับที่โรงสูบน้ำแรงสูง ผ่านแอปพลิเคชัน LINE 3. นวัตกรรมระบบช่วยระบายอากาศก่อนเข้ามาตรวัดน้ำ เพื่ออำนวยความสะดวกและเกิดประโยชน์แก่ผู้ใช้น้ำ 4. การพัฒนาด้านสถานที่ จากผลสำรวจความต้องการของลูกค้า และ 5. ผลสำรวจความพึงพอใจโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้รับผลคะแนน คิดเป็นร้อยละ 84.74 และนี่คือการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ มุ่งให้บริการด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย สร้างความพึงพอใจและความประทับใจให้แก่ผู้รับบริการได้อย่างสูงสุด